เริ่มต้นครับ ชีรักชีรัก ชีรักเป็นยังไง
ชีรัก
ชีรักไทยเอา
รัก love เหรอ
ใช่ชีรักชีรัก ชีฟิน ชีฟิน ชีงอน ชีงอน เอาชีงอนงอนงอนชีงอ ชีงอ ชีงอ ชีเขิน ชีเขิน
เขิน เขิน
ชีเขิน ชีเขินนะชีเขิน ชียั่ว ชียั่ว ชียั่ว
ชียั่ว ชียั่ว
ชีสวย
ชีสวยเหรอ
ชีสวย
สวยอยู่แล้ว
ชีสวย โอเค ชีเชิดชีเชิด
ชีเชิด
เชิดอับเชิดชีเชิด ชีจึ้งชีจึ้ง
ชีจึ้ง
ชี
จึ้งมัน
จึ้งชีจึ้ง
จึ้งกับสวยนี่คล้ายๆกันป่ะคะ
นี่แล้วแต่ตีความแล้วแต่ตีความชีจึ้งจึ้งยังจึ้งยัง สุดๆชีจึ้งชีเสิร์ฟฮะชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟแฟนๆหน่อยเสิร์ฟเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
ปรบมือให้หน่อยครับ ชีรัก ชีรัก ชีออ ชีฟินชีฟิน ชีฟิน ชีฟิน ชีงอน ชีงอน งอนงอน งอนงอนงอน ชีงอ ชีงอ
เปลี่ยนแล้วค่ะพี่
ชีงอ ชีเขินชีเขิน
เขินอยู่
อันนี้สำคัญมากชียั่ว
ยั่วยังไงอ่ะยั่วยังไง
ชียั่ว นี่
อันนี้ชีป๊อกแป๊ก
ชีสวยชีสวย
สวยเลย สวยต้องทำยังไงอ่ะ
คนสวยจะลำบากเนาะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีเนาะยืนเฉยๆแฟนๆบอกยืนเฉยๆนี่นะชีสวยยัง ชีสวยแล้วชีสวยแล้วชีชัดชีชัด ชีชาติ ชาติ
เชิดแบบนี้แบบเชิด
ชี ชาติชาอาชาติ ชีชาติ ชีจึ้งชีจึ้ง
จึ้งคืออะไรอ่ะจึ้งจึ้งคือโพสแบบสับโพสแบบสับ
ชีจึ้ง จึ้งแบบสุดๆ แบบสับแบบจึ้งแบบสุดๆชีจึ้ง
พอแล้วมั้ง
สุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายชีเสิร์ฟให้แฟนๆหนึ่งทีแรงๆหนักๆชีเสิร์ฟครับ ชีเสิร์ฟเสิร์ฟ
เสิร์ฟคืออะไร
ชีเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อย เสิร์ฟยังไงดี ปรบมือให้หน่อยครับทุกคน